สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาชวนพูดชวนคุยในเรื่องของ วัยทองนะครับ วัยทองจะเป็นช่วงอายุที่ 40 ถึง 55 ปี คือหลังจากที่เราใช้ร่างกายเรานะครับ ใช้สติปัญญาใช้ร่างกายเรามาระยะเวลาหนึ่งนะครับ ร่างกายของเรานี้ก็เสียแร่ธาตุไปกับเหงื่อไปกับการใช้กำลังต่างๆนะครับ ก็ทำให้ ร่างกายบางส่วนแสดงอาการ ที่ ขัดข้องบกพร่องต้องการ การบำรุงขึ้นมานะครับ เช่นอาการของปวดข้อปวดเข่านะครับ รวมถึงอาการ ร้อนๆหนาวๆวูบวาบซึ่งเกี่ยวข้องกับแร่ธาตุฮอร์โมนข้างในนะครับ เราจำเป็นจะต้องเสริมเข้าไปอาการเหล่านี้ถึงจะลดน้อยถอยไปนะครับ ต้องเสริมแน่นอนนะครับ ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงอย่างอื่นได้นะครับ แม้แต่รถยนต์นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ หลังจากใช้มา 7-8 ปีแล้วนะครับ ลูกยางก็เริ่มเสื่อมนะครับ อะไรก็เริ่มสึกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนลูกยางต้องเปลี่ยน สายพานราวลิ้นนะครับ ร่างกายเราก็เช่นกันนะครับ ส่วนที่จะขาดแล้วก็เห็นได้ชัดก็คือพวกตามข้อต่างๆ ซึ่งก็ส่วนเหล่านี้ก็บางส่วนก็ต้องใช้คอลลาเจนนะครับ ที่จะต้องทานเสริมเข้าไปนะครับ บางส่วนก็ ต้องทานแคลเซียมเข้าไปนะครับ อย่างเช่นน้ำมันปลานี่ช่วยอะไรบ้าง อย่างที่ท่านเห็นตามภาพน้ำปลาก็ ช่วยลดอาการของวัยทองนะครับ ช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าต่างๆนะครับ และช่วยลดอาการเสื่อมของกระดูกนะครับ วัยทองจึง จำเป็นต้อง ทานพวกอาหารเสริมนะครับ แม้แต่บางคนบางท่านเลือกไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอก็เลือกอาหารเสริมให้อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าไปหาหมอใช่ไหมครับ เราก็ต้องเสียค่าทั้งอาหารเสริมนะครับ และก็เสียทั้งค่าวิชาชีพคุณหมอด้วยใช่ไหมครับ อาหารเสริมจึงบางท่านก็มีความรู้อยู่แล้วก็เลือกที่จะ ทานอาหารเสริมเอง หรือกับ ปรึกษานะครับ แล้วก็หาข้อมูลจากทางเว็บไซต์ทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับ อาหารเสริมวัยทองนะครับ จึงจะต้องทานทุกคู่ทุกนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ เพราะว่าอาการปวดข้อปวดเข่า อาการขี้หลงขี้ลืมก็เริ่มมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฝากอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งสำหรับวัยทองสำหรับผู้หญิงนะครับ นั่นคือพิมโรสนะครับ พิมโรสนี่ช่วย เรื่องของอาการวูบวูบวาบนะครับ สำหรับผู้หญิง ที่มีอาการร้อนวูบวาบหรือบางครั้งก็ ช่วยในการปวดท้องเมนสำหรับผู้หญิงที่ มีอาการปวดท้องเวลามีประจำเดือนด้วยนะครับ ในส่วนของพิมโรสนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ วิตามินผู้หญิงก็ แล้วก็วิตามินผู้ชายนะครับก็ยังช่วยลดอาการวัยทองด้วยนะครับวัยทองของผู้ชายก็เป็นลักษณะแตกต่างกันไปนะครับคือคนเราเมื่ออายุประมาณสัก 40-50 นี่ ต้องเสริมอาหารเสริมแน่นอนนะครับร่างกายถึง กลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งสังเกตได้ริ้วรอยต่างๆก็มากขึ้นนะครับผิวพรรณก็เริ่มเหี่ยวนะครับข้อเข่าก็เริ่มปวดนะครับ สติปัญญาบางคนก็มีอาการขี้หลงขี้ลืมอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นแล้วอย่างไรท่านต้องทานอาหารเสริมแน่นอนวันนี้ตามรูปเมนหลักก็จะมีรูปของคอลลาเจนนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อนะครับแคลเซียมนะครับ สำหรับคนที่รู้ตัวเองว่า มีอาการกระดูกบางนะครับอาการกระดูกบางก็มีหลายอาการบ่งบอกเช่นมีอาการปวดข้อปวดเข่าอาการขี้หลงขี้ลืมแบบนี้นะครับ ก็เป็นอาการของคนกระดูกบางนั่นเองคือทางร่างกายคนเรานี้นะครับขาดแคลเซียมในกระแสเลือดนะครับ ร่างกายของคนเราก็ จะต้องนะครับมีฮอร์โมนบางอย่างนะครับ ไป นำแคลเซียมจากกระดูกออกนะครับทำให้กระดูกเริ่มบางนะครับถ้าหากว่าเลือดขาดแคลเซียมเราก็ขี้หลงขี้ลืมนะครับ ส่วนน้ำมันปลานะครับน้ำมันปลามีสรรพคุณในเรื่องของ มี DHA นะครับช่วยลดอาการขี้หลงขี้ลืมและยังมีสารอาหารในน้ำมันปลาช่วยให้ลดอาการปวดข้อปวดกระดูกอีกด้วยนะครับ เรื่องวัยทองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาวนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทางเว็บได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ เพื่อลดอาการวัยทองคืออาการปวดข้อปวดเข่านะครับวันนี้นำเสนอ3กระปุกนะครับก็จะช่วยอาการวัยทองได้ประมาณสัก 70-80% นะครับ กระปุกแรกเป็นคอลลาเจนนะครับตัวนี้ราคานะครับ450 บาทนะครับ รวมแล้วก็มีบรรจุ คอลลาเจนอยู่ เม็ดละ800มิลลิกรัมนะครับบรรจุ30เม็ดนะครับ อย่างที่2ก็เป็นแคลเซียม600มิลลิกรัมนะครับทุก1เม็ดบรรจุแคลเซียม600มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับทานหลังอาหารเย็นนะครับตัวนี้ทานครั้งละ1เม็ดหลังอาหารเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด60แคปซูลนะครับตัวนี้ และอย่างที่ 3 คือน้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลา1แคปซูลนะครับเป็นแคปซูลอ่อนนะครับ1แคปซูลบรรจุ น้ำมันปลา1,000 มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็1กระปุกของน้ำมันปลาบรรจุน้ำมันปลาข้าว90แคปซูลนะครับ90แคปซูลก็ ทานเช้าเย็นนะครับวันละเม็ดนะครับตัวนี้ก็ อาการปวดข้อปวดเข่าของท่านก็ บรรเทาลงนะครับตัวนี้ วันนี้ขายเป็นชุดเลยนะครับวันนี้ขายเป็นชุด3กระปุกนะครับ 1,170 บาทนะครับส่งฟรีนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆต้องการก็เม้มไว้ใต้คลิปที่ท่านพบเลยครับไม่ว่าท่านพบทาง Facebook หรือว่าท่านจะพบทางเว็บไซต์หรือท่านจะพบทาง YouTube ท่านเม้มไว้ที่ตรงนั้นได้เลย แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะครับ ทางเว็บก็จะติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็ จัดส่งให้ท่าน ท่านรอจ่ายเงินที่ปลายทางได้เลยนะครับ 1,170 บาทส่งฟรีครับ อาการวัยทองท่านดีขึ้นแน่นอนครับ ทางเว็บก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะครับพบกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางเว็บด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ